โอเคครับ เดี๋ยวไปดูโหนหุ้นฮะ
ครับ สวัสดีครับพี่วิวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็พอดีพี่มนชัยเขาติดภารกิจนะครับ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงโหนหุ้นนะครับ วันนี้ก็เป็นหุ้น CPF นะครับ ครับ ก็เอ่อผมจะพูดไปควบไปเลยนะครับ ระหว่าง Fundamental กับ Strategy นะครับเอ่อเริ่มด้วยตัว CPF นะครับ ก็เป็นผู้ประกอบธุรกิจการเกษตรแบบครบวงจรนะครับ ซึ่งเขาแบ่งออกเป็น สาม ธุรกิจหลักนะครับ ธุรกิจแรกก็คือธุรกิจ feed ก็คืออาหารสัตว์นะครับ ธุรกิจที่ สอง คือธุรกิจฟาร์มก็คือเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็มีการแปรรูปด้วยนะครับ แล้วก็ธุรกิจสุดท้ายคือ food นะครับ หรือเราเรียกง่ายๆว่า สาม สาม เอฟ นะครับ ก็ food นี่ก็เป็นอาหารที่เป็นปรุงแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเราดูตามช่องทางการจำหน่ายก็มีหลายช่องทางนะครับ แล้วก็รวมถึงมีการส่งออกด้วยนะครับ CPF เนี่ยถือว่าเป็น เอ่อบริษัทชั้นนำสำคัญของโลกเลยนะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว CPF เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทระดับโลกนะครับ เพราะว่าเขามีการกระจายการลงทุนใน ห้า ทวีปนะครับ แล้วก็มีฐานการส่งออกเนี่ยมีฐานการผลิตเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด ประเทศสำคัญ แล้วก็ถ้าเราดูแนวโน้มนะครับเอ่อตัว CPF เนี่ยที่บอกมีความสำคัญระดับโลกเนี่ยก็เพราะว่าเอ่อเขาสามารถที่จะเซิร์ฟแบบประชากรเนี่ยเอ่อตลาดเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของประชากรโลกเลย ถือว่าเป็นครัวโลกเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูในแง่ของตัวความสำคัญของดัชนีนะครับเอ่อตัว CPF เนี่ยเขาอยู่ในดัชนีเอ่อระดับโลกก็คือตัว เอ็ม เอส ซี ไอ แล้วก็อยู่ใน ฟุตซี่ ด้วยนะครับเอ่อแล้วก็ที่สำคัญก็อยู่ในดัชนี Dow Jones Sustainability Index นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยก็อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ อันนี้ก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอ่ออยู่ใน เซ็ต อี เอส จี ด้วย ซึ่งได้ระดับ Rating เนี่ย อี เอส จี เนี่ยอยู่ที่ระดับ Triple A นะครับ เอ่อสำหรับโครงสร้างรายได้ของบริษัทนะครับเอ่อถ้าเราดูในส่วนของธุรกิจฟาร์มเนี่ยจะคิดเป็นสัดส่วนมากที่สุดก็คือรูปเอ่อวงกลมขวามือนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็รองลงมาก็คือธุรกิจที่เป็น feed นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายคือธุรกิจ food เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราแบ่งตามที่มาของรายได้เนี่ยตามประเทศต่างๆเนี่ยความสำคัญเนี่ยจะอยู่ที่ สาม ประเทศหลักนะครับ ซึ่ง สาม ประเทศหลักก็คือตัวประเทศไทยนะครับ ซึ่งกินสัดส่วนประมาณสักเกือบๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รองลงมาคือเวียดนามนะครับ มีสัดส่วนรายได้ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือจีนนะครับ คิดเป็นสัดส่วนรายได้ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้ง สาม ประเทศนี้เนี่ยจะคิดเป็นสัดส่วนประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะครับ เอ่อจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจฟาร์มเนี่ยเอ่อมีประสบปัญหานะครับกับเรื่องของเรื่องราคา เอ่ออาหารสัตว์ที่มันเอ่ออาหารเอ่อขออภัยครับราคาสุกรที่มันปรับตัวลดลงทั้งในและต่างประเทศนะครับก็เลยทำให้ยอดขายเนี่ยลดลง แล้วก็ทำให้ margin เนี่ยปรับตัวลงด้วยนะครับก็จะเห็นว่าตัวที่เป็นตัวที่เป็นรายได้หลักในธุรกิจฟาร์มเนี่ยเอ่อเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าเอ่อยอดขายเนี่ยก็ยังติดลบอยู่นะครับแล้วก็รวมถึงธุรกิจ feed ด้วยอาหารสัตว์นะครับแต่ว่าธุรกิจอาหารเนี่ย food เนี่ยถือว่าเอ่อมียอดขายเติบโตเล็กน้อยนะครับในช่วงที่ผ่านมา ถ้าจะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ย เอ่อ ในรูปด้านบนนะครับ ก็ เอ่อ ค่อนข้างที่จะตกต่ำมากเลยนะครับ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ต่ำกว่าระดับช่วงโควิดระบาดอีกนะครับ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยต่ำสุดในรอบ สิบ ปีเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเทียบในแง่ของ P book value เนี่ยจะถือว่าต่ำกว่า book มากเลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเทรดที่ P book value แค่ ศูนย์จุดหก เท่านะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ book value เนี่ย เอ่อ เทรดต่ำแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า เอ่อ เขามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการถือหุ้นนะครับ หลังจากที่มีการซื้อโลตัสก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ทำให้ book value เนี่ย เอ่อ ปรับตัวขึ้นมาประมาณสัก สาม บาทต่อหุ้น ก็เลยทำให้ช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่า เอ่อ CPF เนี่ย เอ่อ ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่า book value เนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาจากการปรับโครงสร้างการถือหุ้นในกลุ่มนะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเทรดอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยต่ำกว่า book เนี่ยผมก็ถือว่าค่อนข้างต่ำมากเลยนะครับ สาเหตุที่ทำให้ตัว พี CPF เนี่ยเทรดต่ำกว่า book มากเนี่ยแล้วก็มีเหตุผลนะครับเหตุผลข้อที่สำคัญก็คือเรื่องของราคาสุกรเนี่ยที่มันปรับตัวลดลง แล้วก็จะดูผลประกอบการรายไตรมาสเนี่ยก็ในปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนเกือบทุกไตรมาสเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ผลประกอบการเป็นขาดทุนสุทธิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสองร้อย ล้านบาท แล้วก็ถ้าพูดถึงว่าแนวโน้มในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราก็ยังคาดว่าผลประกอบการเนี่ยยังคงขาดทุนอยู่นะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว ตัวไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราคาดว่ายังคงขาดทุนอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบสาม ล้านบาทนะครับ อันนี้เป็นขาดทุนจากการดำเนินงาน แต่ว่าถ้าเกิดในแง่ของการขาดทุนสุทธิเนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบสาม ล้านบาท อันนี้เพราะว่าจะมีกำไรจากการตีมูลค่าสินทรัพย์ชีวภาพเนี่ยเพิ่มประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ก็เลยทำให้ผลขาดทุนเนี่ยจะลดลงนะครับ ผลขาดทุนตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่ายังขาดทุน อยู่นะครับในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยแต่ว่าก็จะดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสที่สี่นะครับที่ขาดทุนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็รวมถึงไตรมาสที่หนึ่งนะครับที่ขาดทุนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ สำหรับแนวโน้มตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือในช่วง คิว สอง นะครับในช่วง คิว สอง เนี่ย ในช่วง คิว สอง เนี่ยจะเห็นว่าตัว เราคาดว่ากำไรเนี่ยน่าจะกลับมาผลการดำเนินงานน่าจะกลับมามีกำไรได้นะครับ โดยที่ในช่วง คิว สอง เนี่ยเป็นเพราะว่าหลักๆเนี่ยเพราะว่าราคาปศุสัตว์เนี่ยเริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ในแง่ของราคาไก่ในประเทศเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ มาอยู่ที่ สี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ในแง่ของราคาหมูในประเทศเนี่ยตอนนี้ก็ เอ่อปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวจากจุดต่ำนะครับที่ที่ประมาณสัก หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมในช่วงปลายปี แล้วก็เอ่อในแง่ของราคาสุกรในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะเวียดนามเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับล่าสุดเนี่ยก็ฟื้นตัวจากจุดต่ำที่อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ดองต่อกิโลกรัมเนี่ยตอนนี้มาอยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่น ดองต่อกิโลกรัมนะครับส่วนราคาหมูในจีนเนี่ยยังทรงตัวอยู่ที่ระดับต่ำอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูจากรูปเอ่อด้านล่างสุดนะครับก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยก็เริ่มขยับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำอยู่นะครับเอ่อนอกจากเรื่องของราคาปศุสัตว์เนี่ยที่คาดว่าเอ่อเริ่มมีสัญญาณการปรับตัวขึ้นแล้วเนี่ยในแง่ของราคาวัตถุดิบต้นทุนอาหารสัตว์เนี่ยก็เริ่มปรับตัวลดลงนะครับในสไลด์หน้าถัดไปเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวราคาข้าวโพดแล้วก็ราคากากถั่วเหลืองเนี่ยเริ่มปรับตัวลดลงในปีนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็จะส่งผลดีกับเรื่องของ Margin ของบริษัทด้วยนะครับนอกจากเรื่องของราคาเอ่อราคาขายที่ราคาสุกรหรือว่าราคาไก่เนี่ยที่ปรับตัวสูงขึ้นแล้วเนี่ยเอ่อต้นทุนอาหารสัตว์ก็น่าจะปรับตัวลดลงแล้วก็น่าจะทำให้กำไรในปีนี้เนี่ยเอ่อกลับมามีกำไรได้นะครับ เอ่อสำหรับประมาณการกำไรนะครับของเราเนี่ยปีนี้เนี่ยเราทำไว้ที่เอ่อ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยคาดว่าจะเติบโตมาปีมาอยู่ที่ระดับ แปดจุดเจ็ด พันล้านบาทนะครับแล้วก็คำแนะนำของเราเนี่ยมีคำแนะนำเป็นซื้อนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับเอ่อประมาณการกำไรของเรานะครับเทียบกับเอ่อประมาณการกำไรของตลาดโดยรวมเนี่ยก็จะเห็นว่าเราเนี่ยจะ conservative กว่านะครับมีความเข้มงวดกว่าก็เอ่อโดย ต่ำกว่าประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับในแง่ของคำแนะนำเนี่ยก็มีซื้อเหมือนกันนะครับในในส่วนของคำแนะนำของตลาดเนี่ยแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคำแนะนำเป็นถือเอ่อเป็นซื้อนะครับแล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเป็นถือนะครับในแง่ของมูลค่าที่เหมาะสมเนี่ยทางเราให้ไว้ที่อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบ สตางค์นะครับแล้วก็ในส่วนของมูลค่าที่เหมาะสมของตลาดเนี่ยให้ไว้ที่ ยี่สิบสองบาทสิบ สตางค์ครับผม ทิ้งท้ายนะครับในสไลด์หน้าสุดท้ายเนี่ยก็ผมคิดว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยเอ่อมูลค่าที่ มูลค่าของตัว CPF เนี่ยอาจจะดูต่ำเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเราเราไปดู Market Cap ของการถือหุ้นของหุ้นที่อยู่จดทะเบียนในตลาดเนี่ยเอ่อซึ่งมีทั้งในตลาดที่อยู่ในไทยนะครับแล้วก็รวมถึงตัวตลาดในต่างประเทศเนี่ยจะเห็นว่ามีมูลค่ารวมอยู่ที่ประมาณสัก สองแสนสองหมื่น ล้านบาทนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับมูลค่าตลาดรวมของหุ้น CPF เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทตรงนี้ก็ถือว่าต่ำกว่าประมาณถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็อาจจะสะท้อนว่าราคาหุ้น CPF ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะดูต่ำเกินไปนะครับ เดี๋ยวเชิญพี่วัดเลยครับ
ครับเอ่อตัว CPF นะฮะก็ ดูแล้วน่าสนใจนะฮะคือ ครับ คือฐานแถวประมาณสัก สิบเจ็ดถึงสิบแปด เนี่ยมัน test หลายครั้งนะครับ แล้วก็ ที่ที่มันลงมาเนี่ยผมก็ มองว่า มันน่าจะคนอาจจะกลัวเรื่องผลประกอบการออกมานะครับ แต่ว่าแรงซื้อเข้าไปเนี่ยผมยังอ่านว่าตัวนี้เนี่ยถ้าประกาศผลประกอบการออกมาเมื่อไหร่น่าจะพุ่งขึ้นถึงแม้จะขาดทุนนะฮะน่าจะพุ่งขึ้นดูดูเหมือนภาพมันเหมือนเหมือนกำลังจะขึ้นนะครับดูทั้ง indicator แล้วก็ตัวอันนี้เป็น weekly เป็นเป็นราย weekly นะครับแล้วก็ถ้าเราเป็นเป็นราย day เนี่ยเราเห็นภาพมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเป็นราย day เนี่ยเห็นว่าสัญญาณมันเริ่มเป็นบวกมากขึ้นนะครับตั้งแต่ทำ higher low นะครับแล้วก็ มีการทะลุแนวต้านขึ้นมานะครับก็เลย ช่วงแรกๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะ sideway ไว้ก่อนนะครับก็คือแนวรับ สิบแปดจุดสี่ ตรงนี้แข็งแรงฮะแล้วก็แนวต้าน สิบเก้าจุดเก้า นะครับแต่ถ้าทะลุ สิบเก้าจุดเก้า เนี่ยอันนี้ไปแรงหน่อยก็อาจจะไปถึง ยี่สิบสอง บาทนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของตัว CPF ครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาโหวตกันเลยแล้วกันนะครับพี่วัดครับ
ครับ
โอเคครับ พี่วัดก็เข้าผมก็เข้านะครับ ก็เป็นมติเอกฉันท์นะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้น CPF เนี่ยมันเริ่มอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องของ Fundamental เนี่ยเริ่มกลับมาคาดว่าจะมีกำไร โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสสองเนี่ยน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับ แต่ว่านักลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ต้องเอ่อรีบร้อนที่จะเข้าไปลงทุนแบบว่าเอ่อเร็วอาจจะหาจังหวะที่มันมีการย่อตัว เพราะเห็นเมื่อวานเนี่ยก็เริ่มขยับขึ้นมานะครับ อาจจะแบ่งไม้ซื้อก็ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับผม
ครับด้านเทคนิคนะฮะเอ่อผมไปเทียบดูนะครับระหว่าง CPF แล้วก็กลุ่มไก่ด้วยกันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ดูในในคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่า ทิศทางมันเป็น sideway up นะฮะก็เลยมองว่า CPF เนี่ยถ้าเราใครมองเป็นลักษณะ bottom fishing จะถือไกลหน่อยเนี่ยผมก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจแล้วก็ราคามันยังค่อนข้างจะจะถูกเทคนิคก็ดูเหมือนกับฐานจะแน่นละนะครับ
ครับ ก็สรุปแล้วเอ่อ CPF แนะนำให้เข้านะครับ ก็พบรายการพบกับรายการ Tisco Talk ทุกเทรนนะครับ ทุกวันนะครับ แต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันหยุดนะครับ วันแรงงานก็พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสบดีนะครับ เวลา แปดโมงสิบห้า นาที วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ